สวัสดีค่ะปู
สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายมาสุขุสุคนกลับมาพบกับช่องแพรวาและก็ยายน้อยค่ะมื้อนี้พิเศษนิดหน่อยก็คืออันเฮ็ดเมนูอันก้อยเนื้อค่ะเนื้อดิบ
มันก่อยลาบแดงคักนี่นะ
ลาบแดงค่ะดาบ
สดๆเลย
ลาบเนื้องัวนะคะ แล้วก็ผักกับจะมีอันพวกผักในสวนเนี่ยนะคะนี่ปักเขือเปาะแล้วก็พริกโดดแล้วก็อันหอมหัวหอมมะเขือผักลวกก็จะมีพวกผักข่าอันนี้ใบผักสลัดแล้วก็อันนี้สูตรหอมเอามาครบนะคะเนาะอันนี้ผักไหมค่ะ เบิ้งแม่ที่เสร็จแล้วบรรยากาศข้างหลังเป็นจังได
<laughs> มาเด้อพี่น้องป้องไปไปอยู่ไกลอยู่ไกลมากินข้าวเช้านำกันเด้อค่ะเถือเติบบรรยากาศด้านหลังน้องสาจกใหม่ <laughs> มาเนี่ยค่ะใหม่ๆสดๆร้อนๆน้ำบ่ทันมีเด้อค่ะฝนบ่ทันตกมามามาส้มเส้ยให้แน่ <laughs> ส้มเส้ยน้องให้แน่
มาค่ะ มาเริ่มกินเลยเลยค่ะมามา
มาเด้อกินนะเด้อบาดนี้มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้ออุ้ยกินเบิดบ่ลาบแดงมื้อนี้พุ่นน่ะอุ้ยคักขนาดเฮ็ดเองเด้อนี่
ฝนคือสิมาเนาะ
อืมมามา
โอ้มันเป็นเพราะว่าเหงื่อแตกโอ้ยหิวแห้งเลยสองห้อง อืมแซ่บค่ะอืมผักคาค่ะอืมค่ะ ครบหอมค่ะอืมเผ็ด
<laughs> พริกล้อก็มีจานบ่เผ็ดเอามาหลอ
อืม
กินกินโอ้ยสิมันหลายกินเบิดเบิด <laughs> เผ็ดบักหลายหนึงอืมอืม
อืมอย่าให้กินสิ
มันก็ต้นจะ
<laughs> โดนจ้ะ
มาบ้าง
แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย กินน้ำกัน
น่ากิน
มาค่ะ เริ่มกินเป็นแล้วเด้อเนื้อดิบเนี่ยเอาเริ่มเก่งแล้วกินแล้วก็ไม่แห้งเนาะค่ะ มีถาดเล็กค่ะใช้เหลือจางกินละดีอืม
อืมนี่นะ
อืมสายเติม
มันพักหลว
มะเขือค่ะ อืมค่ะ อืม หลายขนาดค่ะผักอันนี้หลังสวน อืมค่ะ แม่เฮ็ดกับข้าวแซ่บแรง
เย็นดีขนาด
อืม
เย็นจะจ่อยอ่ะ
ผัก อืม ฝนตกทางอื่นเด้อค่ะบ่ทันมาทางพี้
ฝนตกมาแรงจับอึ่งเลยเนาะ
ม่วนแล้วล่ะ <laughs>
ลงในหนองนี่ล่ะ
ย้านกล้องปลิวก็ปานนั้น ลมพัดแรงเย็นส่วยๆ
ลงก็ขึ้นบ่ได้แล้วมันคันได
อืม คันใดอยู่เรือนมี คันใดไม้ไผ่ <laughs>
เฮ็ดใหม่บ่ทันเขาที่เขาทาง
อืม
นั่นแหละเตรียม พี่นาเทียนกกผาอยู่ประจักแถวนี่
เดี๋ยวจะเอาอัน มะพร้าวกับผลไม้ค่ะมาปลูก นอนเว้นริมสาก็ม่วนแหล้วเนาะ มีเถียงนาน้อย
นี่น้องสาวคือจะนอนเว้นกันมา สาว
สิมีอิหยังม่วนกว่านี้เนาะ
กินกิน
อืม
กินหลายขนาด
ผักชูรส
อืม
อืม
อืมพริกหลวง มันเผ็ดหรอใจ
อืม ลายแห้งเลยค่ะ
เผ็ดแบบร้ายเลย
เฮ็ดหลายเฮ็ดเบิด
อืม เดี๋ยวจะกินกระหักโหลด
อืม อิ่มอิ่ม
อืมผักสด
อืม
อืม อืมเผ็ดหรอ
อืมยังเผ็ดเลยเอาเผ็ดเอา
ใส่บีขมอำลำ แบบขนาด พอได้ขมแห้ง
เอามาอิ่มไปค่ะ
เล่นอยู่บ่ค่ะ มันด่าง ลูกสาวลงทุนผู้เดียวค่ะ แพรวาใจต่ำขนาด
อืม
<laughs> ลงทุนผู้เดียวเพิ่น <laughs> ย่างมันขาจะพูดพูด บ่กินหลายเติบบ่จักบ่หมูเพิ่น บ่กิน
หลายเติบอยู่ค่ะ
บ่สองหมื่นพุ่นติ
พุ่นล่ะค่ะ
อืม บ่เฮ็ดกะเที่ยวบ่ได้ค่ะมันเป็นน้ำมันเละยามฝน เจ้า หมู่นั่นล่ะเที่ยว
เที่ยวนำกันนี่ล่ะค่ะ
เที่ยวน้ำกันนั่นล่ะครับ <laughs> หมู่บ้านหมู่เมือง
ไปก็เที่ยวได้หมดบ่มีดินแถวนี้ก็เที่ยวได้ค่ะมันเป็นทางเนาะมันเป็นทางของไสก็เที่ยวหันเด้อเนาะค่ะเนาะ เที่ยวได้หมดซุคนค่ะ
เที่ยวน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
<laughs> มาเที่ยวเบิ่งชมสวนเที่ยวก็ได้ค่ะ <laughs>
อืม คือบ่เบิดดอกงอกบักหลายหนึ่งอืม
สามีก่อนนะคะเนาะขอฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแพรวานี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กันในเด้อค่ะ เดี๋ยวสิอัปเดตคลิปมาให้เรื่อยๆนะคะ ว่า <laughs> สวนข้างหลังอันริมสาสิมีพืชอิหยังแหน่ปลูกหยังแหน่นะคะให้เป็นปลูกเป็นร่างมีเถียงมีมีหยังแหน่นะคะเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ